สวัสดีครับผม เช้านี้พามาชมพระใหญ่วัดใหม่ธรรมรังสีเพชรบุรีของเราครับผม ขึ้นมาชมสูงแล้วครับ ในมุมสูง องค์ใหญ่มากครับ สวยงามมากครับ วันนี้บรรยากาศดี อากาศดี ฟ้าสวย ดูมุมสูงเราครับ เรายืนอยู่ข้างบน สูงมาก นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ทางนี้หน้านี้หาดเจ้าสำราญครับ วนๆไปรอบๆครับ อันนี้ตัวเมืองเพชรบุรี ตัวเมืองเพชรบุรีเราจะเห็นเขาวังอยู่ไกลๆนู่น นี่ครับ ซูมให้ดูเขาวังครับ เขาวัง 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 ตามด้วยเขาแดน เขาแดนบ้านลาดเพชรบุรี เขาแดนบ้านลาดเพชรบุรี มองเห็นเทือกเขาตระนาวสีอยู่ไกลๆลิบๆนู่นครับ นู่นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น นี่ครับ รอบๆเพชรบุรีอำเภอเมืองของเรา ทุ่งนาสวยงามมากครับ นี่ครับ โอเค ฟ้าก็สวย สวยงาม ฟ้าสวยมาก เรามาชมด้านหลังพระ ด้านหลังพระสวยงามมาก นี่ครับ พระใหญ่วัดใหม่ธรรมรังสี ตำบลหนองพลับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ยังสร้างไม่เสร็จครับ ยังสร้างไม่เสร็จดี ข้างล่างนี่ยังโล่งๆอยู่ โอเค เราลากันไปด้วยแสงยามเช้าครับผม ทุกคนสวัสดีครับ มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ